สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดำครับ วันนี้พามาชมภายในใหม่ครับ
จับหลาย
สายหลอนครับ นี่ เขาเรียกว่า
สดสดร้อนๆเลย
สดๆร้อนๆเนาะเพิ่งใส่เสร็จใหม่ๆครับ
ช่างเพิ่งมาใส่ ช่างเพิ่งกลับไป
ช่าง เพิ่งมาใส่หน้างานนะครับ
ใส่หน้างานเลยครับ
ช่างช่างอยู่ไหนนี่
ช่างอยู่ชลบุรีครับ
ช่างอยู่ชลบุรีเนาะ
ใช่
ดูพวงมาลัยก็นี่ครับ
ปั้นใหม่
งานสร้างเนาะปั้นใหม่เนาะ
สแกนเนีย ก็เท่ คือนี่มันจับทรงเนี้ย ก็ได้อยู่นะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจครับกับเงินที่เสียไปผมภูมิใจมากเลยครับ
เนาะดูแบบ เออ เท่าไหร่นี่หมดไปเท่าไหร่เอา
โอ้ไปเยอะอยู่ครับ
อ๋อไปเยอะอยู่เนาะ แต่ไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นแน่นอน นี่เบาะก็เป็นเบาะทรงซิ่งแล้ว
บอกชิค ส่งเช้งครับ
รายละเอียดดูครับนี่ นี่เขาเรียกว่าลาย
เคปล่า
ลายเคฟล่า อ๋อนี่ครับก็ดูเอาครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อน
มันลื่นมัน
อืม
เหมือนจะดูแลง่าย
นะครับนี่ นี่ครับ แผงประตูนี่สวยครับ
ยังไม่ได้ใส่กระจกคืนเลย
อืมนี่ก็ ช่างเพิ่งใส่เสร็จเสร็จร้อนๆใหม่ๆก็รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนครับใคร เอฟ ซี ใส่ร้อนก็ติดตามเลยครับ ภายนอกอย่าเพิ่งดูครับดูภายในไปก่อน
นี่
ภายนอกก็ยังดูแบบทรงเชงวะ
ส่งเช้งอยู่
นี่
นี่คือแถมครับแถม
นี่ขายไหมนี่
นี่
ขายแต่เทิร์นตัวเก่าเนาะ
ขาย เชิญเทิร์นครับเทิร์น
อืมขายครับใต้น่าจะเป็นใต้กระจกแคปมิเดก้าเนาะ
เดก้า
นะขายแต่ว่าเทิร์นตัวเก่าครับ
เธอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้เดี๋ยวสอบถามก่อน
อืม สวยนะนี่ใครที่มีเดก้านะ
สวย ใครที่มีเดก้าทักมาได้เลย
ครับ
เทิร์นนะ
ดูครับ
เอ๊ะ
ก็ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับมีหลาย หลายจุดนะครับ
จุดอยู่ ตู้ฝั่งนี้
เนี่ยประตู
มันหนาเลยนั่นแหละ
อืม
อืม
ก็ด้านบน
ชิ้น
ต้องเหลือพวกนี้นานถ้าดำตัวนี้เนาะ
ใช่
ทำตัวนี้
ใช่มันไม่ตัด
อืมมันไม่ตัด
อ่ามันไม่ตัดกับพวกลายดำเลยเนาะ
ใช่ คือถ้าว่าสีดำสวยไหมตรงนี้
ดุไหม
เนาะ
ใช่
น่าจะเข้าให้มันดำเข้าไปเลย
เดี๋ยวต้องรอดูก่อน
นั่นแหละ
รอดูอีกนี่
เนี่ยพวกเนี้ย ทำพุ่มดำ
เนาะ พุ่ม วี ไอ พี
อืมเป็นหนังดำ
มันจะสวยนะ
เสียดายเนาะราคาตัวนี้ด้วยเนาะ
จริง ได้ตัวนี้เป็นเป็นลายลายไม้ก็ได้ลายไม้แบบนี้
เต็มเลย นั่นแหละ นั่นแหละ
เดี๋ยวรอดูก่อน
นี่ก็แต่งรถก็ยังไม่จบครับ จบไม่สิ้นครับ
เพราะตามจริงถ้า
ไปเรื่อยๆ
ผมนี่ไปเนาะ ผมซื้อไอ้ตัวนั้นมาแล้วไง ไอ้ตัวหุ้มข้างหน้าไง
อ๋อเออใช่เอามาเห็นตรงนี้แล้วนิดเดียวอีก
มันก็ต้องปิดหมดแล้ว เนาะ
นี่
อืมมือจับประตู
เงาจริงๆลื่นเลยครับพี่น้อง สวยงามครับ อยากย้อนแสงไปนิดหนึ่ง
เต็มแล้วบอก
ไม่รู้ดิ มัวแต่คุยกันอยู่ด้วยเนาะ เราไปดูอะ โอ้เต็มแล้วมัวแต่คุยกันเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย
อืม <laughs> ผมมาแต่
ตอนนี้เราก็วิ่งปากบออยู่ครับ
ผม ผมมาแต่เคสรถครับ
อืม มัวแต่ยังเฮอของใหม่อยู่เนาะ
เออของใหม่ อะไรอะไรก็ดี
อืม
สนใจสอบถามได้ครับ
สวยงามครับ สนใจก็สอบถามได้ครับสายหลอนครับ
ราคาเป็นมิตรนะครับ
อืม
มิจฉาชีพ
<laughs> พรมยังไม่ได้ใส่เลยพื้นนี่ดูดิ
จ้างเลยไป เอาอันเนี้ยคือใส่น็อตหมดหมดแล้วพรมยังซักเลย
นั่นแหละ ไม่ต้องใส่แล้วมั้งพ่นสีเลย
เนาะ
พ่นสีดำเลย
<laughs> เอาสีรองพื้นไหม
<laughs> นั่นแหละ นี่ด้านหลังครับ
แมวกวักซับ
แมวกวักซับอีก ถ้าได้โบะแบบนี้อีกอันหนึ่งก็สวยเหมือนกันนี่
ใช่
ถ้าเล่นภายในเราก็ต้องให้มัน ทรงคล้ายกันไปเลยเนาะ โอ้โหโอ้ รถโยกรถโยก
ใช่ต้องเอาภายในให้มัน เรียบๆหน่อย
อืม ย้อนแสงไปนิดหนึ่งนะ ดูดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ
ค่อย
เดี๋ยวก็จะรีวิวใหม่อีกทีนะ
ใช่
เพื่อความสนุกสนานคือของใหม่อยู่ตัวนี้ อยากให้
<laughs>
เอฟ ซี ได้เห็นเร็วๆนะครับ
คือของใหม่ครับ
อืม
ดินเต็มคันรถแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย
นั่นแหละ
เขาจน
นวมนี่เท่าไหร่นวม
นวมนวมพันหนึ่งครับ
พันหนึ่งเนาะพันหนึ่งบาทครับนวม
พันหนึ่งบาท
ถ้ามีคนต่อรองล่ะ
ไม่
ถ้าเขาต่อรอง
รองก็ขายเลยครับ
เท่าไหร่ก็เผื่อมีคนสอบถามมาเนาะ
ไม่รู้แล้วเขาจะต่อรองแล้วแต่เขาเลย
นอ
อีพันหนึ่งปะ ได้ได้เลย
เอาพันหนึ่งครับไม่ได้อะไรครับ
เดี๋ยวให้ตะเลอเอาไปขายอยู่ในรถตะเลอไปเลย
นั่นเดี๋ยวไปโพสต์ขายก่อน
สีมันก็สวยแล้วไม่ต้องใช้นวมแล้ว
ถ้าใส่ไปมันสีมันไม่เข้าเลยมันตัดกันไม่เข้าเลยแหละ
เนาะสี
สีทอง
มันออกทอง
อืม
เอาสีนี้แหละให้มันโชว์ลายนี้ นี่ ทั้งหมด
เออว่ะนี่ชุดนี้ด้วยตัวนี้
นี้หมด
แต่ใส่พรมด้วยก็เรียบร้อยเลยสวยเลยอันนี้เนาะ
ใช่ลืมอีก
อืม
เราไป อุดรอยรั่วก่อน
เนี่ยตรงนี้ทำไมทำสีดำได้เราพ่นสีดำเลยบ่
โอ้พ่นมันไม่สวย
มันจะเข้าไหม เมื่อรถฟีฟ่าไม่ใช่มันที่มันเป็นพ่นมาบ่คันดำ
ใช่บอก
ไม่รู้ เราก็พ่นนะก่อน
เนาะให้มันตัดกับพวกนี้เนาะ
อืม
เนี่ยอันนี้มันเคฟลาแล้ว
เนี่ยนี่มันเขาไม่ทำตัวนี้เลยวะเนาะ
อันเนี้ย
เราไปหุ้มเป็นหนังดำเองมั้ง
นั่นแหละหุ้มมันก็ได้แต่บางทีไว้อย่างนี้มันก็
มันเป็นตัด นั่นแหละ
เดิมเนาะมันก็เดิมของรถมาเนาะ
อืม อืม
เดิมติดรถ ตั้งแต่ออกรถมายังไม่รู้เลยว่าตรงนี้คือที่ใส่อะไร
เนาะ เหมือนกัน
ใช่ไหม
ที่ใส่อะไรวะมันเป็นมันเป็นเก็บเอกสารบอกเก็บ
ผมว่า น่าจะพวก หนีบ
นามบัตรบอก นิบ
เอกสารหรือเปล่า
อืม
หนีบไว้
เดี๋ยวจะเบาะนี่ถ้าได้คู่เหมือนกันนี่ดูอะ
สวยเลยเนาะ
เนาะ
ค่อยหาใหม่
แต่เบาะนี่เหมือนมันนั่งไปเหมือนมันสูงสูงนะ
สูง
ไม่งงทำไมนั่งไปมันสูงอย่างวะ
สูง อันนี้น่าจะค่อยไปหาตัดอีกนิดนึง กระโดดลง
ไปหาเอตัดลงให้มันเวลาคง
เออโหลดหน่อยเนาะ
เนาะ
อืมใส่เบาะโหลด คือทำซื้อซื้อซื้อเหล็กโหลดมาใส่บ่ให้มันเสมอกัน
อืม
มันนั่งได้พอดีพอดี
นี่ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ แต่ก่อนนี่ขึ้นมานี่ไม่รู้อะไรต่ออะไรนะ
ส่งเชงนะครับส่งเชง
ถอด จนดูไม่ได้เลย
คน
อืม
มักจะงงถอดไปไหนอีกเลย
นั่นแหละ ทุกวันนี้ก็เปิดประตูอาซาเปิดได้สบายเลยเปิดประตูนอนเลยทีนี้ เออ
ไม่อายใครแล้ว
ไม่อายแล้วโอ้โหเปิดเปิดหน่อยชัดหน่อยเออนี่ สวยอ่ะ
ถ้ามันเป็นสีทองอ่ะสวยนะ
ตั้งโดนแสงอย่างสวยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้เอาไว้ไว้เป็น ไหนไหนไหนเปิดตัวเปิดก่อนเปิดก่อน อ๋อ อ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ bye bye ครับรอชมอีกทีนะครับเดี๋ยวจะรีวิวสดๆให้ดูนะครับตอนนี้ขับด้วยรีวิวไปด้วยก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ ครับ
สวัสดีครับ
น่าจะเป็นคันแรกในสุรินทร์หรือเปล่านี่
เออไม่รู้ไม่รู้แล้วเดี๋ยวเราใส่ใส่กันฝุ่นเสร็จก่อนแล้วค่อยรีวิวอีกรอบ
รถดำนี่ นั่นแหละ
เราติดตามได้เลย
อ่าฝากติดตามชมครับ
ขอตังค์ด้วย
เอฟซีไซลอน